อันนี้จะเป็นหมูทอดแผ่นนะหมูแผ่นทอด ดูลูกค้านะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครึ่ง วันอาทิตย์ก็จะเยอะแบบนี้ตลอดนะครับวันอาทิตย์ ลูกค้าคืออาจจะเป็นวันหยุดของลูกค้าลูกค้าก็จะมาได้เฉพาะวันอาทิตย์ก็จะเยอะหน่อยครับ แน่นมาก ดูคิดเงินไม่ทัน พี่ญาก็ต้องมาช่วย คิด คนแน่นร้านมาก ไม่รู้จะเข้าไปข้างในได้หรือเปล่านะ คนเยอะจริงๆ ไปครับเดี๋ยวผมจะ พาแวะเข้าไปข้างใน ไปดูคนข้างในกัน
โทรไปไม่ให้เลย เดี๋ยวเราบ้านเราโทรออนแล้วที เดียวนะ ไม่มีบินนะ
คนนี่ยิ่งกว่าห้างสรรพสินค้าอีกเลยนะครับ ยืน รอจ่ายเงินกันทั้งนั้น ยืนรอ
มันก็หลายช่องอยู่เนี่ย ไม่ใช่เราจะมาต่อ
คนนี้แน่นไปทุกช่องเลยนะครับ ทุกช่องทาง
ปลาร้าเราไม่เหม็นคาวนะครับลูกค้าปิดดูก่อนจ้า
สองแพ็คเลยครับ ถ้าชิมนี่อาจจะมีสี่
พ่อค้าตามไม่ทันแล้วครับผมใจเย็นๆนะครับ
ใครรอส้มตำกับยำมะม่วงเราจะพูดนะ
วันนี้นะครับวันนี้ น่า
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับพ่อค้าตามไม่ทันครับใจเย็นครับ
มาแล้วครับ ไว้ได้2 ปีครับวันนี้ออกไปแล้ว500นะครับ
500 แพ็ค
500แพ็คใช่ครับวันนี้ แต่ว่าวันนี้นะครับเพราะว่า เมื่อวานออกไป589แพ็คแต่เรารอลุ้นช่วงบ่ายอยู่ครับแต่วันนี้ออกไปแล้ว500กว่าแพ็คนะครับวันนี้ เรทเราเห็นชัดเจนนะครับเดทนี้ครับมาแล้วก็ตอนนี้แพ็คเราส่งไปแล้วนะครับ1,000 โหล ที่พี่ญาไลท์นะครับ1 นาที1,000 ขวดครับตอนนี้กำลังแพ็คเพิ่มเข้าไป แพ็คเข้าไปแล้ว600 กว่า แพ็ค240 บาทครับ
นี่ที่เราแพ็คส่ง
ลองชิมก่อนได้นะครับลองชิมก่อนได้เลย
ได้ค่ะ
ชิมได้นะครับหยิบได้เลยนะครับลูกค้าชิมรสชาติน้ำปลาร้าเราดูก่อนครับผม
เชิญเลยนะคะ
วันนี้ออกไปแล้วนะครับ 4-5 เลทนะครับวันนี้
มีทุกอย่างครับทั้งมะม่วงทั้ง
ลองชิมก่อนได้ครับลองชิมก่อนได้เลย
พ่อค้าก็ตามไม่ทันแล้วครับ
สวัสดีครับกระป๋องเชิญทางด้านนี้นะครับ
ผลิตทันไหมครับ
ครับตอนนี้ผลิตเราเพิ่ม ยำมะม่วงอร่อยมากสุดยอดสักหน่อยไหมครับลองชิมดูครับเอา
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
สุดยอดมากครับยำ เรียกว่าเราไปต้มยำทำแกงได้หมดเลยนะครับทำต้มเปิดได้นะครับน้ำปลาร้าเราทำได้ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็มันไม่ดีคือน้ำปลาร้าปลากระพงเนี่ยไม่เหม็นไม่คาวนะครับแล้วไม่มีกลิ่นด้วยนะครับนี่ครับเป็นไงบ้างครับเอาเลยโอเคไหมครับอร่อยไหม อร่อยนะครับโอเคนี่ลูกค้านะครับการันตีขอบคุณมากนะครับ
ได้ไหมครับพี่ราคา13 บาทยกลัง12ครับ ลองชิมปลากระป๋องดูได้นะครับ
ปลากระป๋องแล้วก็สุดยอดครับปลากระป๋องเราไม่ธรรมดา
เชิญเลยนะครับขอชิมผมขอบคุณครับ ปลากระป๋องใครสนใจชิมเชิญด้านนี้เลยนะครับ1แพ็คนะครับราคา130 บาทตกกระป๋องละ13 บาทนะครับ1ลัง1,200 บาทนะครับตก12 บาทเองนะครับขอบคุณครับ นี่เลยใครสนใจดูครับเดี๋ยวเทให้ดูใหม่เลยนะ ว่าหนึ่งกระป๋องผมมีอะไรบ้างนะครับเชิญดูเลยนะ นี่เลยนะครับดูนะ ของผมนะครับจะไม่เหลวเป็นน้ำนะครับผมจะเข้มข้นอย่างนี้เลยนะ ดูนะครับหนึ่งกระป๋องของผมนะครับจะมี4-5 ตัวเลยนะครับ นี่เลยนะจะดูได้เลยนะครับ แบบนี้เลยลองชิมดูก่อนได้นะครับรสชาติของผมไม่เหม็นไม่คาวนะ เชิญเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับปลากระป๋องเชิญด้านนี้เลยนะครับ แพ็คละ130 บาทนะครับตกกระป๋องละ13 บาทนะครับ1ลัง1,200 บาทนะครับตก12 บาทเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
วันนี้กี่ลังครับพี่
จะหมดแล้วพี่วันนี้50ลังครับเหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้ว
โอ้
สุดยอดเลยวันนี้
ตอบรับดี
เยอะมากๆดีมากๆเลยครับ
ลูกค้าตอบรับดี โอเค
เชิญเลยนะครับ
อันนี้เป็นปลากระป๋อง
ปลากระป๋องเชิญทางด้านนี้เลยนะครับ
ฟิตไบต์นะครับ
ไม่ทัน เชิญเลยครับเชิญเลย เชิญเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ ปลากระป๋องคุณแม่ดูก่อนได้เลยแม่ชิมก่อน130 บาทครับตกกระป๋องละ13 บาท กี่แพ็คดีครับคุณแม่ แม่ถ้าแม่เอาหลายแพ็คบอกผมนะผมยกไปให้ข้างหน้าแม่จะได้ไม่ต้องยกไป
ไม่มีรถมาเยอะ
อ๋อได้ครับ แล้วขึ้นรถเลยไหมครับเดี๋ยวผมจัดการให้ แม่2 แพ็คนะคุณแม่ขอบคุณครับ แม่เอาผมเอาไปให้ไหม
ก็ได้เงินแยกก็ได้
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยววางอะไรได้20 หนึ่งแพ็คคือ12 ขวด240ในราคาเดียวกันถ้าเราไปขายเราขายคนละ35 บาท ถ้าเราไปลองที่ขวดได้ นะครับหยิบได้เลย
จะซื้ออะไรหรือเปล่า
อันนี้ลูกค้าเลือกน้ำพริกนะครับ เป็นตะกร้าเลยครับ
ใครจะซื้อก็เดี๋ยวเราไปรออยู่ข้างนอกก็ได้
ที่เขาหมดได้เลย
แต่ว่านั่งได้เลยนะครับ
เยอะจริงๆครับยอม
ออกแป๊บนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปขอสัก10 นาที20 นาทีนะครับ ข้างในแน่นมากครับแน่นมาก
โอ้ยมองไม่เห็นแกเลย อ๋อ มองไม่เห็นแก